เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำกล้องวงจรปิดให้เป็นกล้องโซลาร์เซลล์กันนะครับผมซึ่งกล้องรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแบบใส่แบตเตอรี่นะครับและพอแบตเตอรี่หมดก็ต้องปีนขึ้นไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับก็เลยไม่อยากเสียเวลาขึ้นไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นั่นเองนะครับและผมก็ได้สั่งซื้อแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้มานะครับซึ่งมีหัวชาร์จหลายหัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Micro USB Type C ก็มีนะครับหัวกลมก็มีนะครับแต่กล้องวงจรปิดรุ่นนี้ใช้หัวชาร์จแบบ Micro USB นะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทำการชาร์จแบตเตอรี่ไปที่ฐานตัวนี้ให้ด้วยนะครับเราก็ไม่ต้องปีนขึ้นปีนลงในการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับตัวแผงจะชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปที่กล้องวงจรปิดให้เลยนะครับเดี๋ยวลองใช้งานให้ดูนะครับบริเวณด้านล่างนะครับจะมีรูเสียบ Micro USB อยู่นะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฟตัวนี้นะครับไปส่องที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับจำลองว่าเป็นแสงอาทิตย์นะครับให้ทุกคนดูไฟที่ใต้กล้องวงจรปิดนะครับจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมานะครับหมายความว่าแผงโซลาร์เซลล์กำลังจ่ายไฟไปที่กล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์กำลังจ่ายไฟไปที่กล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับผมจะลองหลอดไฟออกนะครับไฟก็จะดับไปนะครับลองเอาหลอดไฟมาส่องดู จะมีไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมาแบบนี้นะครับสามารถใช้แบตเตอรี่ให้กับฐานของเราได้นะครับสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับและถ้า